Top Score ขอเสนอ ยอดมิดฟิลด์แห่งปีศาจแดง บรูโน่ เฟอร์นันเดส เขาเกิดในวันที่ 8 กันยายน ปี 1994 สัญชาติโปรตุเกส ความสูง 179 เซนติเมตร หรือ 5 ฟุต 10 นิ้ว ตำแหน่งกองกลาง ปัจจุบันเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวมเสื้อเบอร์ 18 เจ้าหนูบรูโน่ได้เริ่มต้นกับเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรเอ็นเฟสตาโดยเจ้าตัวนั้นเข้ามาร่วมกับทีมเยาวชนในปี 2002 ถึง 2004 จากนั้นเส้นทางลูกหนังของเขาก็เริ่มไต่ระดับสูงขึ้นในปี 2004 เมื่อได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมกับบาวิสตาซึ่งถือว่าเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงของลีกโปรตุเกสเลยทีเดียวทว่าการเล่นอยู่ที่นี่บรูโน่เนี่ยก็ยังเป็นได้แค่เพียงนักเตะเยาวชนของทีมเท่านั้นครับเขายังไม่สามารถแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้จนกระทั่งเข้าปี 2005 เขาได้ถูกปล่อยตัวให้กับปาสตีไลล่าในปี 2005 และอยู่ที่นั่นนานถึง 5 ปีเลยทีเดียวก่อนจะย้ายกลับมายังบาวิสตาอีกครั้งและในปี 2010 ครับเขาเนี่ยก็อยู่ต่ออีก 2 ปีจนกระทั่งเข้าปี 2012 บททดสอบของจริงในอาชีพฟุตบอลของเขาก็เริ่มขึ้นเมื่อโนวาล่าทีมลูกหนังในประเทศอิตาลีได้เห็นแววบางอย่างในตัวเขาตรงจุดนั้นเองครับมันจึงเป็นตัวตัดสินใจให้ทีมนั้นซื้อตัวเข้ามาร่วมทัพจากนั้นเจ้าตัวก็ค่อยๆพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของโนวาล่าได้สำเร็จในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 บรูโน่เนี่ยได้ลงสนามกับทีมไปถึง 23 นัดแถมยังยิงไปอีก 4 ประตูอีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับการย้ายไปเล่นลีกต่างแดนและด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นและความมุ่งมั่นในการเล่นทำให้ฟอร์มของเขาไปเข้าตาแมวมองอย่างอูดิเนเซ่สโมสรชื่อดังของกันโชซิลิอาและเขาก็ได้ย้ายทีมมาร่วมทัพในปี 2013 และกลายเป็นกำลังหลักของทีมและเขาก็ค้าแข่งอยู่ที่นั่นนานถึง 3 ปีลงเล่นไปทั้งหมด 86 นัดและยิงไปได้ 10 ประตูปี 2016 ครับบรูโน่ได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเขาตัดสินใจย้ายทีมไปเล่นกับซาปโดเรียสโมสรชื่อดังของลีกอิตาลีโดยในฤดู 2016 ถึง 2017 เขาลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่ไปถึง 33 นัดและยิงไปทั้งหมด 5 ประตูพาทีมจบอันดับ 10 ได้สำเร็จแต่ทว่าเจ้าตัวอยู่ค้าแข่งกับที่นี่เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นเมื่อจบฤดูกาลนั้นแล้วเขาก็ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการย้ายกลับไปบ้านเกิดไปเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกสซึ่งที่นี่เองครับที่สร้างให้เขากลายเป็นสุดยอดนักเตะของลีกยุโรปบรูโน่ได้ย้ายมาค้าแข่งกับสปอร์ติ้งในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และเพียงฤดูกาลแรกเขาก็แจ้งเกิดแบบเต็มตัวเลยครับเมื่อระเบิดตะข่ายคู่แข่งไปถึง 16 ประตูกับ 14 แอสซิสต์จากการลงเล่นสนามทุกรายการ 56 นัดซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหแม่งโคตรเก่งเลยครับเท่านั้นยังไม่พอในฤดูกาลต่อมาเจ้าตัวเนี่ยยังยิงระเบิดระเบ้อฟอร์มดีกว่าเดิมอีกเมื่อเขาเนี่ยสามารถระเบิดเถิดเทิงถึง 31 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 55 นัดและอย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองกลางไม่ใช่กองหน้านะแต่แม่งยิงโหดกว่ากองหน้าซะอีกหลังจบฤดูกาล 2018 ถึง 2019 มีข่าวออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกให้ความสนใจที่ดึงตัวบรูโน่ไปร่วมทัพครับและว่ากันว่าเจ้าตัวเนี่ยเกือบจะย้ายไปแล้วแต่ตกลงเรื่องราคาตัวกันไม่ได้เลยทำให้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นซึ่งก็ทำให้ดาวเตะของโปรตุเกสต้องค้าแข้งกับต้นสังกัดเดิมต่อไป แต่เจ้าตัวก็ยังคงทำผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยเพียงแค่ครึ่งซีซั่นแรก เขาซัดไปถึง 15 ประตูกับ 14 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 27 นัด ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน และเมื่อถึงเดือนมกราปี 2020 ฝันของสาวกปีศาจแดงก็เป็นจริงสักทีครับ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินคว้าตัวบรูโน่มาร่วมทัพได้สำเร็จ และเพียงแค่การเข้ามาของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็ช่วยให้ยอดทีมโอลด์แทฟฟอร์ดกลายเป็นคนละทีมกับเมื่อช่วงครึ่งซีซั่นแรกเลยครับ เขาเข้ามาช่วยยกระดับการเล่น ช่วยปลุกจิตวิญญาณนักสู้ และก้าวเป็นผู้นำอย่างเต็มตัว จนเมื่อจบฤดูกาลครับ ทีมก็สามารถจบอันดับที่ 3 ได้สำเร็จ คว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่ออย่างน่าเหลือเชื่อ พร้อมกับที่เจ้าตัวได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรอีกด้วย ทั้งๆที่เพิ่งย้ายเข้ามาเล่นเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าเขาคือแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่แฟนผีไม่ได้เห็นมานาน เขาช่วยอุดรอยรั่วเสริมรอยแตกให้กลับมาประสานกันได้อย่างสนิท แถมการอ่านเกมของชายคนนี้บอกเลยครับว่าโอ้โหแม่งโคตร overpower จัดๆเลยเว้ย และการจ่ายบอลแต่ละเม็ดนะมึงเอ้ย ถึงกับต้องร้องว่ามึงจ่ายได้ยังไงวะ ทั้งลูกสั้นลูกยาวชายคนนี้คมกริบจริงๆครับ จ่ายก็ว่าดีแล้วนะ เลี้ยงบอลก็ดี ยิงก็เสือกดีอีก คือแม่งคงเส้นคงวามากๆครับ ครบจบไปที่เดียวจริงๆ ไม่ค่อยพลาดให้เราเห็นบ่อยๆ และแม่งกล้าเล่นกล้าหลอกกล้าเลี้ยง กล้าทุกอย่างครับ บอกตามตรงนะครับ ถ้าขาดชายคนนี้เป็นยุคที่แมนยูกำลังเป็นแบบนี้ โอ้โห ผมคิดภาพไม่ออกจริงๆครับว่าทีมจะเป็นยังไง และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เขาคือกองกลางที่ยิงเยอะชิบหายเลย นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เขายิงให้กับเสื้อผีแดงไปแล้วถึง 60 กว่าประตูด้วยกันครับ แถมยังคว้ารางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกโปรตุเกส 6 ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกอีก 2 ครั้ง ดาวซัลโวศึกยูโรปาลีกปี 2019-2020 นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกโปรตุเกสอีก 7 ครั้ง แชมป์โปรตุเกสคัพปี 2019 แชมป์โปรตุเกสลีกคัพ 2017-2018 และ 2018-2019 นี่ยังไม่หมดนะครับ แต่เอาเป็นว่าชายคนนี้เข้ามาไกลมากๆครับจากวันแรก เขาคือคลื่นลูกใหม่ที่แฟนบอลต่างคาดหวัง จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่จุดที่ดีขึ้น หากใครนะครับผมไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะครับ